สวัสดีครับ Songkran DIY นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้มาทำเสาไฟโคมโซล่าเซลล์กันดีกว่านะครับ โดยเริ่มต้นจากเหล็กกล่องขนาด 2x2 นิ้ว ความยาว 2.5 เมตร ความหนาก็ประมาณสัก 2 มิลนะครับ หลังจากนั้นผมทำการเจาะเหล็กเข้าไปอยู่ 2 รู โดยจะใช้เหล็กสตั๊ดตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไป จึงจำเป็นที่ต้องคว้านรูมันสักนิดนึง นี่ครับผมใส่เข้าไปได้แล้ว เพราะว่าไม่มีดอกสว่านไซส์ที่มันใหญ่ขนาดนี้นะครับ จึงจำเป็นต้องใช้ step drill นะครับในการคว้านรูมันเข้าไป ทีนี้ผมก็จะทำการเชื่อมเสาโคมโซล่าเซลล์เข้าไปกับเหล็กตัวนี้นะครับ ติดเข้าไปกับเหล็กตัวนี้ โดยเสาตัวนี้ผมจะติดโคมอยู่ 2 ดวงด้วยกัน เอาอีกตัวหนึ่งมาเชื่อมติดเข้าไปด้วยนะครับ อันนี้คือหลังจากที่เราทำการเชื่อมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะทำสีมันหน่อยนะครับ เมื่อกี้ผมขัดสนิมขัดอะไรออกไปพอสมควรแล้วครับ ผมก็ใช้เป็นสีสเปรย์สีดำด้านนะครับใส่เข้าไป หลังจากนั้นเราก็รอให้มันแห้ง ระหว่างที่รอแห้งนะครับ ผมก็จะไปเจาะเสาปูนนะ ซึ่งเสาปูนตัวนี้ผมจะเอาเสาเหล็กที่เราทำไว้เมื่อกี้มาทำการเจาะยึดเข้าไปกับเสาปูนตรงนี้ ผมทำการมาร์กรูไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะใช้เป็นสว่านโรตารี่ไร้สายของทาง KEYANG ตัวนี้ โดยจะใช้ดอกสว่านโรตารี่ขนาด 18 มิลนะครับ เจาะให้มันทะลุเข้าไปเลย หลังจากนั้นมาตัดเหล็กสตั๊ดนะครับ ซึ่งเหล็กสตั๊ดตัวนี้ผมจะไปทำการยึดเสาเหล็กเข้ากับเสาปูน ก็ใช้เป็นเครื่องเจียนะครับ แล้วก็ใส่ใบตัดตัดเข้าไปได้เลย ก็จะได้ออกมาเป็น2ชุดแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นผมจะเอามาทำการเสียบเข้ากับเสาปูนที่เราทำการเจาะไว้เมื่อกี้ จากนั้นก็ไปยกเสาโซล่าเซลล์มาเสียบเข้าไปนะครับ ทำการขันน็อตหลวมๆก็พอ มันก็จะออกมาประมาณนี้ แล้วก็ทำการติดตั้งโคมโซล่าเซลล์เข้าไปครับผมก่อนที่จะยกขึ้น โดยผมก็จะใส่เป็น2โคมด้วยกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยเป็น1ตัวนะครับ เหลืออีก1ตัว เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการทำเสาโคมโซลาร์เซลล์ก่อนที่ทำการยกขึ้นไปก็เปิดสวิตช์ซะก่อนนะครับ เพราะว่ามันสูงเราไม่สามารถขึ้นไปเปิดได้นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วนะครับ คือการยกเสาขึ้นไปนั่นเอง น้ำหนักค่อนข้างจะเยอะอยู่เอาเรื่องเหมือนกันนะ เพราะว่าใส่ไป2โคมนะครับ ถ้าหากว่าไม่มีน็อตตัวล่างที่เราทำการยึดไว้เนี่ยน่าจะขึ้นลำบากอยู่เหมือนกัน จากนั้นก็ทำการร้อยน็อตตัวบนนะครับ แล้วก็ขันให้เรียบร้อย สำหรับการติดตั้งลักษณะแบบนี้ผมว่ามันก็เซอร์วิสง่ายดี เราก็คลายน็อตตัวล่างออก จากนั้นก็ถอดน็อตตัวบน แล้วก็ประคองเสาลงมาเซอร์วิสได้แล้วนะครับ ก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งเสาโคมไฟโซลาร์เซลล์ก็ทำไม่ยากมากเกินไปนะครับเดี๋ยวเราไปชมในตอนกลางคืนกันสักนิดหนึ่งนะครับ หลังจากที่ทำการติดตั้งไปเป็นที่เรียบร้อย ในส่วนบริเวณหน้าบ้านนี้ก็ถือว่าสว่างมากทีเดียว ก็มาฝากกันนะครับสำหรับอีกหนึ่งแนวทางในการทำเสาไฟโซลาร์เซลล์นะครับ หวังว่าน่าเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านบ้างนะครับถ้าชอบถูกใจยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากที่รับชม สวัสดีครับ